นี่เนาะผักนี่พี่น้องประมาณนี้นี่
จิต มือ
ตีอย่าหายผัวตีมากระบอกนี่เนาะ
ย่างตามนี่ คือเกียวตาลเดี๋ยวปากกะวักวัก
นี่ปลาลาดมาแล้ว
ไป
ปลาได้แล้วได้แล้วบ่อยู่ไสนี่ไป
ไปน้อง
อุปกรณ์เกียมยังแน่ไป
เกลือเป็นนัว
เกลือแป้งนัวเนาะ
มักเผ็ด
มะเขือ
มีด
ผักเขาดิบ่มีบ่ผักหอม
ผัก บ่มี
อยู่ในบ้านมีบ่
บ่ บ่มี มีแต่ไปเบิ่งอยู่สวนแม่สุรินทร์
อยู่นี่บ่ได้ปลูกแม่นบ่
บ่บ่มีบอลปลูกเลย
อืม มีนี่มาย่อมมาแย้มแถวนี้ปลูกได้คือกัน
กลาง เออ
นี่ จัดสรรใหม่ก็ปลูกได้ทางข้างนี่ข้างหน้าหน้าหน้านี่ก็ปลูกได้เด้เขาเจ้าจังปลูกเนาะเอานี่เรากำลังจะเดินทางไปอ่าซ่อนปูซ่อนปลาพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวๆเพิ่นบ่ได้ลงโดนแหละพี่น้องเนาะบ่ได้ลงน้ำเซละนองมื้อนี้บ่ตุกจัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี ว่าให้สามสาวไปอ่าสัมผัสบรรยากาศน้ำเซละนองไปหาปูหาปลาคือแต่ก่อนแต่บ่าวตุกมาถ่ายแรกๆเบิ่งดูว่าตอนนั้นน่าฮักเพิ่นว่าอยากให้น้องๆเพิ่นได้ลงไป
ตอนนี้ไปแล้ว
เซละนองลองเบิ่งอีกพี่น้องเนาะ
อ่าถ้าถ้าบ่บ่ได้ไปนำเสียบ่ได้ฮักเลยบ่อ้าย
ฮะอืม <coughs> อันกาแฟเอาไปแล้ว
กาแฟนี่บ่ แกตาพี่เด้อ
แหม่ลืมกาแฟด้วยน่ะไปไถนาลืมควายแล้วสิเนาะฮะเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วเนาะมาฮอดบ่อนที่เจอธิดาครั้งแรกเนาะก็คืออยู่เฮือนนี่อันนี้ใช้ผักนะนี่บ่พอแล้วได้แล้วแค่ตายเลยพอแล้วซ้ำนั่นฮะนี่เนาะผักนี่พี่น้องประมาณนี้นี่ผักโอ้ผักซีคักเลยเนี่ยนะ
โอ้ย
โอ้คักเลยไปนี่ได้แล้วพี่น้องเลยผักบัวผักซีครบหมดแล้ว บ้านชวน สบายดี
สบายดี
โอ้บ่ได้เจอเพิ่นแต่โดนพี่น้องคันบ่เข้ามาพี่บ่ได้เห็นเพิ่นนั่นนี่นะ
เห็น
เนาะโอ้มีวิทยุอีกเนาะ
มีแต่ตีของปกนี่แหละ
ตีมากระบก
เออ
มื้อหน้าตีผัวเลยเด้อคันผัวกินเหล้าเด้อ <laughs> โอ้นอนยิ้มอยู่
หมด จิต มือ
ตีอย่าให้ผัวตีมากระบกนี่เนาะ <laughs> เอออย่าให้ผัวอย่าให้ผัวกินเหล้าขึ้นน้ำผัวลาตีมือตัวเอง มื้อหน้าตีผัวโลดผัวกินเหล้านั่น <laughs> บ่ได้กินตี้มื้อนี้ เช้าแล้วว่าบ่ได้กินเลยตี้เดี๋ยวนี้ เออโอเค ดีแล้วดีแล้ว หมดก่อนโอ้เพลงนี่ก็เนาะถามซื้อถามซื้อบ่มีขายรุ่นนี้เลย เนาะ อ่า ตีแล้วเอาไปให้ยังอันนี้เอาไปขาย
ขาย
โลสิบห้าพัน
โลสิบห้า
ตอนนั้นโลสิบพัน
โอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วเนาะโลสิบห้า ผัวกะตีช่วยอยู่บ่ พ่อเฒ่ากะตีช่วยอยู่บ่
บ่
มีแต่นอนให้กำลังใจ
แกะแกะให้แกะนำกัน
แกนำกันบ่ เออโอ้ดีแล้วสนะ
นี่ทำดีแล้วเอาเป็นตาเมือดตามัวแล้วยันตีตีมือเอง
ยังตีมือเนาะ
ทับมือเองมือไหวเนาะ
เอ๋อนั่นแหละพี่น้องไงมาหอดเฮือนหอดซานบ่เฒ่าพอแล้วโอ้ยอย่าสูบหลายยานั่น โอ้เออบุญลูกหลานนอนอยู่พุ่น มันเข้าดังลูกดังหลาน
เธอควรยาดีเลยบ่แม่นยาพิษนี่บ่แม่นยาเป็นยาชอบบ่ได้ยาปลูกเอง
โอ้ยปลูกเองยังก็บ่ดีหมดแหละคำว่ายาสูบแหละ
มียา
มันบ่มีหยังดี เด็กน้อยเฮ็ดให้เด็กน้อยสมองบ่ปลอดโปร่ง มีหยังอาจจะกินหยังน่ะมักละมุด
บ่แม่นยา
อันนั้นแหละบ้านข่อยเอิ้นมักละมุดบ้านข่อยนั่นถ้าเจ้าเอิ้นมักยาง
มักละมุด
อืมข่อยเอิ้นมักละมุด มักน้ำนมเขาเอิ้นน่ะเนี่ย ไปมานี่ ลงไปหาปูหาปลาก่อน
ไปหาปลา
น้ำเทก่อนน้ำไอ้นี่อยู่นี่แหละ
ไปลงไป
บ่บ่ได้ละ ไปไปทางไหน
ย่างเอา
ลงพุ่นบ่
ย่างบ่
นี่นี่นี่ ทาครับตั้งมาตะกี้นะ
เออลงนี่ ไป อืมเอาทางใดดีมานี่ โอ้เนาะขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย บ้านสะอาดสะอ้านแต่ว่า ฝุ่นกุ้มกุ้มเนาะ วันนี้นายบ้านบ่อยู่พี่น้องอันนี้เฮือนนายบ้าน ดุงนายบ้านที่อยู่นี่ แต่ว่า นายบ้านบ่อยู่ บ่เป็นหยังเฮาก็สิได้ ลงไปน้ำเซกับสามสาวอ้อหมกพร้าวนี่ดกเนาะ มารอบนี้พี่น้องผม ดกดก สะออนแต่บ้านนี่หมกพร้าวหลายพี่น้อง มะพร้าวหลายหลาย มื้อนี้พาสาวตะโอ้ยไป หากินก่อนมื้อนี้ อืม หลังจากที่ว่าบ่ค่อยได้ไป บ่ค่อยได้เข้ามาว่าซั่นซะบ่ค่อยได้ลงน้ำเซละนองเลย เนาะมื้อนี้สิพาเพิ่น ไปลงน้ำเซละนองนี่ไปทางไหนทางพี่วะ มาเด้อสองสาวเด้อ เป็นบรรยากาศเอ้าตีบล็อกมานี่ห้องตีบล็อกตีเองได้บ่นี่โอ้คักเนาะเอาดินทรายมาแล้วก็ตีบล็อกเองเลยโอ้ผักนี่งามเนาะผักนี่โอ้เป็นยังนะทางยางบงโอ้คักแล้วคักแล้ว
นี่แหละแม่ชีวิตรับจ้าง
เอ อยางบงเองบ่ได้ลูกน้อยเนาะพวกเรานี่เนาะ
ได้ลูกน้อย
อืม
งาม
งามบ่
คือลูกจีน
เป็นลูกจีนเลย
ได้
ขาวๆเนาะ
ได้
อืม
พอพอคือลายแต่ว่าลูกงาม
ลูกงามเนาะสงสัยแม่เบิ่งหนังจีนหลายบ่ <laughs> นี่พี่น้องนี่คือทางลงนี่ก็จะมีประชาชนชาวบ้านอาศัยหาอยู่หากินไม่ตลอดค่อยขึ้นเจ้าลงเจ้าลงค่อยขึ้นนะพี่น้องหาตัวนี้เขาจะเอารถลงได้บ่นี่
ได้
ได้เนาะ
โดย
เอารถ
ก็เขาแก้มันทางนี้แหละ
อืมเขาแก้มันแต่ละปีทางนี้
โดย
นี่พี่น้องเอาเนมลงไปนั่นก็คือน้ำเซละนองสายน้ำเซละนองมีฝุ่นเนาะฝุ่นตรวจเลยไอ้โอ้เขาจะเฮ็ดทางไปเลยนะข้ามได้แล้วบ่นี่เขาเจ้าข้ามแล้วบ่น่าจะข้ามแล้วเนาะ
รถไหม
เออ
ได้
ได้เนาะ
ข้ามเลย
มาฮอดแล้วพี่น้องสายน้ำเซละนองอันนี้เนาะอ่าคำว่าธิดาเซละนองก็มาจากสายน้ำแห่งนี้แหละพี่น้องนี่ธิดาเซละนองยามมายามนี้แม่เขาเจ้าจะเอารถซิงมีใต้ข้ามนี้เลยนะเนาะข้ามน้ำนี้เลยเพื่อจะไปกดมันขุดมันอยู่ฝากซีแต่นี่ถ้าเราลงมาเย็นบรรยากาศลงมาหากินอยู่ลุ่ม
ก็จะมาไล่เลยค่ะ
อยู่น้ำซีพี่น้องสายน้ำเซละนองที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวบ้านสองสาวกำลังย่างทางหลังลงมาเซแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศดีบรรยากาศเย็นสบายเลยโอ้อันนี้มันอันนี้มันปกเขามันมันบ่โอ้ตัวเขามาเฮ็ดปกพี่น้องเอาขี้หินนี่แหละขนลงไปสร้างห้างเฮ็ดปก อ้าวนี่น้อยลงมายังอันนี้
พาพ่อ
พาพ่อหาปลาบ่ หืมโอ้ พ่อลงดำปลาเนาะ มาน้ำพ่อพี่เนาะ ดำปูดำปลา ล้างปก ไป เขาจะไปหาแถวใดนี่ แถวนี้บ่
ภาษาตะยาย ไม่ยากตัว โดนหนักหุ่น ย่างตามนี่
ย่างข้ามเลย
โดย
ข้ามได้บ่มันยังมันเลิกนะ บ่เลิกบ่ ไป เพิ่นว่าบ่เลิก เลิกบ่เลิกบ่ฮู้ ลองเบิ่งพี่น้อง คนส่วนหลายเคยเห็นเขาเขาหาอยู่ทางพุ่น นี่ข้ามนี้เลย โอเคได้
ตามล่ามันเลยค่ะ มาดูอีกเลยจุดแดง
ไปได้ได้ไปพี่น้อง
บอลลุด
ฮะ
บอลลุด
บ่เลิกบ่
เดินแต่ว่าไล่
ยันแต่มื่นบ่แม่นย่านย่านหยังดอก
เลื่อน
ยันแต่มื่นนั่นแหละ มันมื่นอันนั้นได้อยู่นี่เลยโทรศัพท์ไปเออจับ
โทรศัพท์ เอ้า
จับแขนก็ได้
ตกนี่หมดเลย หมดจ้าส่ง
ไอ้โบเอาไว้
เกือบไอ้
อีหยังเกิบนี่
โทรศัพท์
โทรศัพท์นี่ ลืมลืมลืม โอ้ ไปพี่น้องอยากเห็น ไปผจญภัยกับภาพไปผจญภัย
อ่ะเดินกันตาย
เอาได้กันไป
เดินเดินเดินก็เฮ้ยสลอดอยู่
ค่อยค่อยๆตื้อตื้อตื้อ เช็ดเช็ดเช็ดโอ้มันมื่นเลย
เก่งชั้นสิบแปดเค
ไป
เก่งชั้นสิบแปดเคมาแล้ว
โอ้ โอ้ยข้ามเลยได้หนิพี่น้อง
ไม่เกาะไม่ดอก
เออเออ
บ่เลิกแต่มันเลิน
แต่มันมืดเนาะ ไป ค่อยๆ ก่อนจะได้กินปลาจะสิกินยังก่อนแล้วเนี่ย
ขึ้นมาก่อน
โอ้ โย่ ย่านอย่างเดียวนะย่านแต่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ผมไม่อยากเลย
เออ อ๋อ
มันเป็นยังน้องยังอยู่นี่ สะพานห้องลมได้ลมจัง
อ๋อ
ควรจะลงเลย ไปแล้วนี่ดีกว่า
ไป เออโอ้เตะขี้หินนั่นนี่แหละ ขี้หินก้อนใหญ่เลย อันนี้อันนี้ บ่เป็นหยังหรอก อายังอยู่นี่ น้องบ่ต้องย่าน อายังอยู่นี่ โอ้มันเป็นเป็นขุมเนาะเอานี่แค่ผมเห็นนะโอ้ใช้เวลาสองนาทีโอเคได้มานี่ขอบใจไปสาวๆ
อารมณ์แบบนี้เครียดอะไร
<coughs>
บ่มีเลยใครยืนใครนี่แหละตอนน้ำใกล้สิ
มีแถวนี้บ่นี่บ่มีอีกเนาะไปเปียกน้ำกันมาพี่น้อง
ป้อนปะตัวแรกนะเออ
ไป
ตาโดนที่นอน
ตามสายน้ำเซละนอง
มาเขาบ่อยเจ้าฮะ
<coughs>
น้ำหนอล่ะแต่งก็รู้แรงเลยตาช่วงกันนอน
ไปนี่บอกเครื่องเฮา
ตานอนอ๋อกันนอนตาผมก็กันนอนตาทำใจดูอุ้ยกงโชคเยอะ
โอ้เขาเฮ็ดลายไปปกนี่ป่าคือสิลาย
ลายแหงสุดๆหลอกหลอก
ไม่
ไปเครื่องเข้าไปนี่
ไม่ต้องกลับมาจ้ะ
มาโทรศัพท์ประตูกุสิปะนี่หัวนี้แหละโอเควิธีการ
เอ้ยเราเหรอปะคือปะดึงไปยัง
วิธีหาอยู่หากินของสาวๆต้องมาเบิ่งนำกัน
เราคือปะ เฮ้ย
บ่ได้เห็นเด้
อ่าคอยงมไปพี่น้องเอ้ย
ไก่นี่แหละ
ปีกายอยู่นี่แหละปีนี้มันย้ายบ้านบ่
นี่มันนี่เห็นแล้ว
อ้าว
ได้ละเฮา
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปไปตัวละคนแรกไปตัวแรกแล้วครับไปทางนี้กันน้องดึงมาค่ะนวดเลยก็ได้
ไปโอ้เอาโซ่มือใส่ถุงโซ่งเปียกมั้งอันนี้คือวิธีกินหากินของอ่าผู้หญิงจะหาซ่อนซ่อนเอาเนาะแต่ถ้าผู้ชายจะใส่มองดำปลาประมาณนี้ขี้เถ้าหลายเนาะ
ไม่มีได้เธอ
น้องๆกำลังงมปลาอยู่เนาะ
งมปลาที่นี่บ่มี
มีเลย
ไก่นี่เคยก็พยายามงมแบบนี้ได้ปลา
มีขี้เถ้าตรงนี้แหละ
ไก่นี่มีหรอพี่เฒ่า
บ่มี
มันมีขี้เถ้าแล้วมันบ่อยู่นะปลา พูนทางพูนบ่มีขี้เถ้าน้ำไหลบ่ใดที่ว่าน้ำไหล ไป
ไป หาเจอน้ำไหลนอไอ
ฮะ พูน หาเถอะน้ำไหลพูน
นอไอครับ
เนี่ย นี่ เอาลองเบิ่ง
มาซะนั่นนั่นนั่นนอมาหมด มามาเอาลูกพี่ทำไมมา
เฮ้ย
เอามา
เอามา
โอ้
เดี๋ยวกูเติมเอาได้ นั่นน่ะ คือลองดูสิ แกเราจะไป
นี่คือวิธีหากินของ สาวๆเพิ่นหาปูหาปลา หางมจับด้วยมือเปล่า
แต่ว่าบ่ได้เห็นบ่ได้เห็น
แต่ว่าแต่ว่าบ่มีเนาะ
น่าเนาะ บ่ได้ยินฮอตพอตัว
บ่ได้สู้เลยบ่
เออ
โอ้ เอื้อใหญ่เพิ่นมุดหัวลงไปเลย
โอ้
ไป ไปต่อ เดินทางต่อ ปูปลาหน้าเหนียว กูเห็นเลยปีนี้ เออแบบนี้มันสิอยู่แบบนี้ปลา
ปลาอยู่บนปกเขาแล้ว
ปลาได้ มันเข้าปุกมันเลยเนาะ
บนหันกับปกหันกับปก มาสนะ ไหนดักไหน
มันเข้าห้างเนาะ
ไม่ช่วยอีเสีย
พ่อมา
อีเสีย
เสียบเสียบ อย่ามาได้ยินปลา
อย่าบอกได้แต่เราได้แล้วมั้งแต่เราเห็นไก่หมูเออจะเกมช่วย
งมมันน้ำลึกขี้หิน
บ่มีบ่มีอ๋อ เสีย ทางกันทางกันไม่จับเลย
ไอ้บ่
ได้ยินอยู่แต่ว่าเตะบ่ได้
เฮ้ยปลาคือหยัง
ไปไปอีหยังบ่ฮู้
จับอยู่บ่
จับเลย
จับหางเพราะว่า
ถ้าจับหัวได้
ใส่นอทางใดเนาะ มีแต่ห่าง
โอ้โหคันหางนะบ่ได้นะคันหาง ຕ້ອງຈັບຫົວ
เด่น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 
ຕົວມັນມຶນໆບໍ່
เลีย ยังไง
ແລ້ວ
แล้วแล้ว
มาคอยไปทางใด
บ่มีบ่มีหู
บ่มีห้องบ่ อืมอยู่ทางที่ดาทางเดียว
อืม
ก็ทางออกทางเดียวก็เอาทางออกทางเดียวแหละ
เอ็ดสู้
สู้สู้สู้เป็นกำลังใจให้
เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ฮะ
เอียนเอียนบ่แม่น
มีอย่างเอี้ยน
แม่นปลาตัวใหญ่คือคือเกียวตาลเนี่ยปลากระวักวัก
นี่ปลาลาดมาเลยปลาจับปลาลาดได้เฉยเก่งอะไรอ้าวจับปลาด้วยมือเป้าบุรีพี่น้องอันนี้ว้ายได้แล้วลาดโซ่สุดยอดสุดยอด
เนี่ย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 ชั่วโมง
โอ้เก่งอะไรพี่น้องสุดท้ายสุดท้ายก็ได้เนาะปลาลาดเขาเอิ้นนี่บ้านเจ้าเอิ้นปลายัง
เรียก
ฮะ
เรียก
เลี้ยง
เรียก
เลี้ยง
เรียก
เลี้ยงโอ้
เรียกเฮ้ยอันต่อลองลองไป
ปลาลาดปกตินี่โอ้จับบ่ได้เด้อ
กลางคืนก็โอ๊ยไปไวไวกลางคืนก็ไปเอง
ปลานี่ได้
คือรถไฟไป
อืมปลานี่คือรถไฟเห็นไหมตามสถิติมาแล้วตัวหนึ่งเป็นงัดงัดหินขึ้นแล้วก็จกกึ่งกันได้นี่
ไม่รู้ดิ
สามพี่น้องกึ่งขี้หิน
สั่งเอาสั่งสั่งไม่ได้ยินเลยจ้ะอันนั้น
หมด เอาน้อยๆก็เอาไม่ยังกึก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 อยู่นะขี้หินบ่
อย่าสั่งสั่งอย่า
เออ จับเกี่ยว
ไปสั่ง
มันก็นี่พี่วะพาเฮาหดใส่อีก
เออแล้วก็ไปไปไหม้เรื่อยๆพยอมพระเจ้าอยู่จับป่ามือเป่าจับได้เจอมันเก่งมากแถวนี้เป็นปกมดบ่เห็นแต่ป่าอยู่
นั่ง
ยากละยากละพูดกันฮะว่าฮะมัดอันเนาะตะรุเนาะ
น่าใจ
ว่า
ไปครับ
ไปเร็ว
อื
ไปหาไปหางานเฮ็ด อยู่กรุงเทพแล้ว
อ้าวกุ้งอะซวม ซวมบ่ อะซวมอะซวม
คอยแบบผู้ยามเวียนจะปรับได้
เจ้าได้ เจ้ามีแต่ย่างๆตามแม่นบ่
แม่นปะ เป็นเป็นกระต่ายให้พวกเขาใช้
น้องสาวเป็นผู้หิ้วกระตา นี่ใส่ใส่เบิ่งก่อน ว้าเต้าได้แล้วพี่น้องนี่ผลงานของวาสนา ได้แล้ว
ผมนั่งนั่งนั่ง ของจังเนาะนี่ อ๋อ เอาสั่ง เอาสั่ง
ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก
ได้สลับกัน
สุดยอด
นี่มา นะโอ้ย
ปลา เผ่ามังกรเอิ้นอากาได้อังกอร์มังกรนะ
เอออากาตุกรันอากา
อากาป่ะ
แม่กันกินอากา
จากา
ขนาดยาขนาดอากา
นี่มึงงมหมดนะมันนี่เขานี่
เขาให้เนาะ เขาไปอะเอา ขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยเนาะ
แล้วเขาจับ ยกเต็มเต็มเต็มกระจกนี่เลยค่ะยกออก
ไปละ กระตัก อ้าวหนึ่ง
มุดเลยเนาะ รุ่นนี้ก็มุดหาเลย
ไล่แหกปากตาใส่ขันไหวแกเอาไปชักกู
โอ้ยอยากกู
อันเสียดอกไปมาเอาไหวไหวไหว จะดอกอุ้ยเหลือบ้าง
เฮ็ด
ผู้ช่วย
อืมมา
สู้ๆ ปลากระแปงนะกระแปงนอกราชนา
มวยดอกเว้ยกูสักสักตีดอกไหน
กูกุบมีหน่อมันกระแปงนอกราชนามาปุ๊บ
เฮ็ดเลยให้งัดบ่งัดบ่มาคนสิงัดให้เฮ็ด ฮะ
บ่ ทางจับปลา
อ๋อนั่งรอ
แบบนี้ จับแบบนี้มันเป็นแบบนี้
มากันตา มาตัวหมด นั่นเหรอ แม่เราก็เดิน อ่า ดา พอได้ยิน
แต่จะต้องใส่หน้ากาก
ปลาลอยกระทงใส่หน้ากากแห่งดี
แก่แก่
แข็งแรงค่ะ
แก่แก่ที่นึงจะไม่อยากให้มัน เออ งอเนี่ย
แถวนี้อ่ะบอลหาปลาไม่เท่าได้ไม่เท่าพาไปหาแถวนี้
ไม่เท่าพามาตลอดแถวนี้เนาะ
เลย
มึงเด้อจะไปเห็นล้มเด้อปลาคว่ำไปแล้วแล้ววับเลย
ระวังเด้ว
ไปนะ เอาเอาไป
จีเมื่อกี้มาหน้าดูตันเมื่อกี้ไอ้มาจะดูมาจะ
เลย
ไต่ล่ะดูเขาบอกต้องไปก่อยมาจะ
เออยิงเลย
โอ้นั่นน่ะโอ้ยงะ
กี่มาไม่กี่ตัวอ่ะไหนเลยไอ้ยังจินดอเลยถึงไม่ไกลนะเนาะ
อันนี้ก็ต้องก็โอ้ยพูดโอ้
พูดอะไร
เออ คนดังกัน
ไป ลอยต่อเนาะ
คุณน้อยเดินอ่ะ
โชว์แต้มกลาง
โอ้ธิดาย่อขี้หินได้เฉยเนาะ หินก้อนใหญ่
ฮะ
ตัวนี้เคยเห็นมันเล่นเขานี่ลาย
ไอ้ก็เห็นผ่านแบบนั้น
เห็น
มันก็ลายเลย ละได้ได้ นับกระเดิบ
เดี๋ยวโอ้มันเข้าไปแล้วกินนี่
ก็ตาดักกระเดิบดักกระเดิบให้จ่อยโอ้ยดักกระเดิบ
ดอกก็เลยแฮะแล้วว่ะจ่อยละไอ้หมายจ่อยดอก
เอาไว้ได้อยู่ หมอ
เอาไว้อยู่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 กูปัดอยู่กูปัดอยู่อมช่วยช่วยดันช่วย น้องกระตาย
นี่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 ได้เลยเห็นนี่นี่ โอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
ไปจอดัดตุกนากีนี่ออกเยอะเลย
เออเอา
ตัวน้อยโอ้โอ้โอ้
ไปตกลำเกิดปัดน้อง
อันทำปัดทำไมยองตังอีอันตุติเกิดกระโดดเอเชียตัดติเกิด เดี๋ยวดัดเลย
สุ
ลัวฮะ
ตัวน้อยอ่ะ ไปดำคนลำจะตักเรื่องไว้โล ตักอีนอน
ก็เกี่ยวกันเนาะท่านเนาะ
วาสนากุ้งบ่
บ่มี
เมิดบ่ อ้าวมันรอลุ้น รอลุ้นน้ำ ธิดาพี่น้อง
เสียออกเร็ว
ได้ยินเหรอ
เอาอะไร
ถ้าที่เดิน
มันออกแล้ว
รอลุ้นอยู่ออกซะเนาะ
โอ้ยมันไปอยู่แล้ว
ไปแล้ว มันไปปะคนแล้วไว้ได้
มันไปเฮ็ดงานเพื่อกรุงเทพ
ไปทำงาน
โอ้แต่ไม่กัน
มี มีการโยกอีเนาะ
ว่ายดู ยูยู น่าละว่ายเนาะสักเสียได้ด้วย ไว้ดอกบัวน้อง เอา
ดำเลยนะพี่น้อง
ไอ้เอ้ย
ไปไปไป
หาอยู่กระจกเด้อกระจก
อืม
ไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
เนาะโอ้ได้อยู่ได้พี่น้อง นี่
ยกนี่ออกก็ได้
นี่ ฝีมือ ล้วนๆนี่พี่น้องเนาะ โดยที่ไม่ได้ใช้อีสังเลยเอามือเลยได้นี่ไหน นี่นี่ก็พอได้กินแล้วสันนี่
ให้มาไล่ไล่อยู่นี่ขันเขา
เอออยู่นี่ โอ้เอาหัวมุดเลยพี่น้อง มุดเข้าไปเลย
หัวเข้า
เพื่อน
โอเค
เพื่อนมา
เป็นปลา
เป็นปลาเข้า
เพื่อนเจ้านายแล้วอยู่นั่น
แล้ว เจอลูกน้องไปหากิน
ไม่ได้
จนมุดงอน
มียังนี่
ใจละ ใจละ น้อยละกูไอ้กูตัด
โอ้ยปลาลาด
นอนหนวดค่ะ
ได้ป่ะ
ได้ ปลาทอยิงเลยอันอันตองปองกูปองตับ
เนี่ยไอ้ตองปอง เออผู้ เออปลาเขายิงอันนี้
เขายิงเจ็บพวกเราบาดเจ็บค่ะ
อืม เขายิงบาดเจ็บแล้วตัวนี้
ใช่ ข่อยเห็นข่อยข่อยจับเลยแต่ว่า
เอ อ
เฮ้ยมันตายแล้วข่อยตังไอ้น้องตังไอ้ชิรู้เสียนะยังเจ็บอะกูจะ
เออ มันบ่ตายเนาะ อืม เรียบร้อยแล้วใหญ่เติบนี่ฮู้ โอเค
ได้เวลา
สำนี้ก็โอเคแล้วสุดยอดแล้ว
ตรงนี้
หา
หาอยู่หากิน
เทวดาให้
ไพ่ใส่บ่เห็นไพ่ใส่
ได้แล้วสำนี้โอเคแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
ได้เยอะแล้วพี่น้องเอ้ยผลงานของสามสาวมื้อนี้
อ่ะมัวกลุ่มค่ะ
ไปเฮาสิไปอันนั้นอยู่ไสบัดนี้ อยู่ฝั่งนั้นบ่ได้บ่ฝั่งนั้น
ทำ
เขาบ่ให้เฮ็ดบ่ ฝั่งนั้นเขาดังไฟบ่ได้บ่ ไปเฮ็ด
ทางนี้ก็ได้
อันนี้บ่ อันนี้ลอยข้ามน้ำอีกทางนี้เดี๋ยวกลับไปอีก
กลับไปกลับมา ไปทางทาง
พาพ้นเลยไปไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนก็ได้เฮือนไม่เท่าก็ได้เนาะ
โดย
ไป
เพิ่นไม่สุรินเขา
เฮือนแม่สุรินทร์บ่
โดย
ไป
ทาง
ใส่ก็ได้
นี้อ่ะ ทางนี้ก็ ได้บ่ได้ ทางนั้นบ่ได้ก็ไปจุดได้ป่าช้า
บ่ได้
มาท้าบ่
โดยมีแต่นี่แหละแต่ว่าโหนแถวนี้ได้
เออ
แถวนี้ได้ แถวแคมแคม
แต่ว่าโหน
ไปไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งสภาพก่อน